โอ้แล้วดูวัตถุดิบนี้ดิทุกคน ปลาหมึกสดๆตกมาจากทะเล แล้วมันลวก แล้วก็เรากำลังจะทำ เมนูอะไร
สุกี้
ทุกคนดูนี่ดิ ปลาเป็นไงตกมาเองทั้งนั้นของตกเองทั้งนั้น เราจะทำเป็นสุกี้แห้งนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราทำสุกี้น้ำมันก็จะต้องเชิญหมอบีมา เป็นไงทุกคน น่าจะดีไหม สุกี้แห้ง แล้วจานแรก
จานเล็กไม่ได้หรอกจานใหญ่คุณ
จานเล็กไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมาก ต้องใส่จานใหญ่ ดูดิ ดูปริมาณดิ
แต่กินคนเดียวหมดอยู่แล้ว
ใช่ โอ้ ดูความน่ากินดิ เกินไปมั้งอ่ะ ว้าว ดูควันดูควันดิ ดูความร้อนโอ้แล้วตบพริกซอยเข้าไป นี่ว่าเป็นยำสุกี้แล้ว